ค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็เอิ้นได้ว่าเป็นช่วงที่กำลังปิดฤดูกาลของวงหมอลำหลายๆคณะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็เป็นช่วงที่สิจะเข้าหน้าฝน เข้าหน้าฝนแล้วมันก็สิปิดฤดูกาลเพื่อที่จะไปซ้อมการแสดง ไปปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงรูปแบบลำเรื่องต่างๆนานานะคะ เพื่อที่จะมาพัฒนาแล้วก็มาแสดงให้เราได้เบิ่งในฤดูกาลหน้าค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันก็อีกบ่กี่เดือนอีกบ่เท่าใดก็สิปิดฤดูกาลแห่กันปิดฤดูกาลไปหลายๆคณะ แต่ว่าช่วงนี้มีกระแสมาว่า ศิลปินนักแสดงในวงนะคะพากันลังล่างานพี่น้อง โดยเฉพาะนะคะล่าสุดค่ะของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันล่างานไปหลายคนคือกัน แต่ว่าคนที่โดนถามหาเยอะที่สุดในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือยายเวอร์ค่ะพี่น้องยายเวอร์ยายเวอร์เป็นศิลปินเป็นนักแสดงตลกนะคะ นักแสดงตลกของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ไปติดตามวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิฮู้จักเพิ่นเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานเพลงกระเทยรุ่นพี่ค่ะพี่น้องกาที่ว่าเป็นหยังคนจังถามหาว่าติเพิ่นบอกว่าเพิ่นลางานสองมื้อแต่ว่าตอนนี้นะคะห้าถึงหกมื้อแล้วก็ยังบ่เห็นหน้าบ่โผล่หน้ามาค่ะพี่น้องมื้อคืนเนาะค่ะ ที่ไปเห็นหรือว่ามื้อใดเนี่ยค่ะสาวเนยจำบ่ค่อยได้ไปไปเบิ่งบอสโจไลฟ์สดพอเพิ่นไลฟ์สดก็มีคนมาถามหายายเวอร์ค่ะ มาถามหายายเวอร์ในไลฟ์สด เพิ่นก็ได้ออกมาอธิบายถึง เป็นหยังว่าคือบ่เห็นยายเวอร์เป็นหยังคือว่าลางานแค่สองมื้อคือบ่เห็นมาแสดงหลายมื้อแล้วบอสโจเพิ่นก็บอกว่าอันนี้เพิ่นก็บ่ทราบคือกัน เพราะว่าเห็นมาลางานแค่สองวันแต่ไม่มาแสดงไม่มาขึ้นเวทีเนี่ยห้าถึงหกมื้อแล้วเด้พี่น้อง ติดต่อก็บ่ได้ทักเฟซไปก็บ่ตอบ โทรหาก็บ่รับพี่น้อง แล้วก็มีแว่วๆมาว่าเด้งตัวเองออกจากแชทกลุ่มไลน์กลุ่ม ก็คือถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกในกลุ่ม อันนี้ก็เฮ็ดให้คนหลายๆคนสงสัยแล้วก็พากันวิจารณ์ไปต่างๆนานาว่า สรุปแล้วยายเวอร์นี่ยังสิเป็นตลกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ่หรือว่าออกไปแล้วออก ออกตอนนี้บ่หรือจั่งใดคือบ่ท่าให้ปิดฤดูกาลก่อน อีกบ่กี่สิบงาน อีกบ่กี่อีกบ่กี่งานพี่น้องเดือนกรกฎานี่เพิ่นก็สิปิดฤดูกาลแล้วทำไมไม่รอให้มันจบก่อน อันนี้หลายๆคนก็ถามสงสัยกัน แต่ว่าก็บ่สามารถตัดสินได้ว่าเพิ่นออกแล้วบ่หรือว่าเพิ่นอาจจะมีกิจจำเป็นอิหยังของเพิ่นที่บ่สามารถมาแสดงได้แต่พี่น้องมันก็หลายมื้อแล้วเดะบอสโจก็บอกว่าให้โอกาส ให้โอกาสแล้วแต่ถ้าพ้นโอกาสนี้ไปก็ไม่รู้แล้วนะ แล้วแต่ตัวบุคคลเองก็คือว่าให้โอกาสแล้วให้มาเฮ็ดงานแล้วกะยังบ่มาว่าสิมาแต่กะบ่มาค่ะพี่น้อง แล้วก็ไม่ให้การติดต่อใดๆกลับมาอันนี้ก็ไม่ไม่เข้าใจเหตุผลว่า เพิ่นอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเพิ่นแต่ว่าสิ่งที่ชาวเน็ตหรือว่าหลายๆคนกำลังสงสัยอยู่นี่คือว่าบ่แม่นเพิ่นลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วบ่ลงกลางฤดูกาลอีกแล้วบ่ฤดูกาลบ่ทันจบลงอีกแล้วบ่ อันนี้ก็บ่รู้จักนำเพิ่นคือกันค่ะพี่น้อง เราก็อยาก นี่ล่ะค่ะพี่น้องมาอัดคลิปนี้ก็อยากสอบถามคนที่รู้จักว่าเพิ่นเสียไปไส เพิ่นคือบ่มาแสดง คือว่าลางานแค่บ่กี่มื้อ ล่าสุดที่สาวเนยได้ไปเบิ่งอยู่เมืองเลยค่ะพี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมา สามสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาพฤษภาคม กะบ่เห็นแสดงกัน บ่เห็นวงสาวน้อยแสดงตลก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับที่ยายเวอร์หายไปไหม หรือว่าเป็นสคริปต์ที่เขาไม่ให้แสดง อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าคันบ่มีผู้หนึ่งมามันก็ต้องมีคนมาแทนล่ะค่ะพี่น้อง แต่พอบอโจเพิ่นรับสมัครศิลปินรับสมัคร อันบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ศิลปินตลกอิหยังรับสมัครเพิ่มหลาย อาจจะเป็นเหตุนี้บ่พี่น้อง เพราะว่าคนน่ะมักเสียกลางฤดูกาลแล้วก็บ่สามารถเอาไผมาขึ้นแทนได้ เพราะว่าแต่ละแต่ละฤดูกาลเพิ่นซ้อมมาแล้ว เพิ่นจัดวางล็อกมาแล้วว่า คนนี้นะทำหน้าที่ตรงนี้ตรงนี้ คนนี้เฮ็ดหน้าที่หม้องนี้ แต่ละคนต่างมีหน้าที่ของกันและกันค่ะพี่น้อง บ่สามารถมาแสดงแทนกันได้ แต่คันลงกลางฤดูกาลอีหลี มันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมาแสดงแทนกัน อย่างเช่นที่ว่านางเอกลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีพี่สุดสายใยลุกขึ้นมาแสดงแทน อันนี้ก็สปิริตความเป็นศิลปินของพี่สุดสายใยก็ถือว่าเลิศ เพราะว่าเพิ่นก็เอิ้นได้ว่าอยู่ในวงการหมอร้องหมอลำมาหลายปีพี่น้อง แต่สมัยเสียงอีสาน และเพิ่นก็ดัง และเพิ่นก็สามารถเฮ็ดได้หลายแนว ตอนนี้เพิ่นก็ดำรงหน้าที่เป็นนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แสดงคู่กับพระเอกวัดศิวดล เป็นรจนาเนาะค่ะ ก็ถือว่าเฮ็ดได้ดี แล้วเว้าถึงยายเวอร์หายไปนี่ บ่ว่าพ่อยุทธสิไลฟ์สด หรือว่าพี่ปุ๊กลุกเนาะค่ะที่เป็นตลกแสดงร่วมกันไลฟ์สด ก็มีชาวเน็ตนะคะ เขาไปจี้ถามค่ะพี่น้อง เขาไปจี้ถามเลยว่ายายเวอร์เสียไปไส ยายเวอร์คือบ่เห็นยายเวอร์หลายมื้อแล้ว ยายเวอร์คือบ่ขึ้นเวที ยายเวอร์ไปไสไปจั่งซี้ มีแต่คนถามพี่น้อง หลายคนก็สงสัย คือสาวเนยก็สงสัยคือกัน เพราะว่าบ่เห็นยายเวอร์ บ่ว่าสิเป็นในกลุ่มปิดหรือว่าแสดงเทิงหน้าเวทีก็บ่เห็น มาห้าหกมื้อคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะค่ะพี่น้อง อ่า พ่อยุทธก็ตอบบอกว่ายายเวอร์เสียไปไส บ่รู้คือกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ ติดต่อบ่ได้ ไปถามพี่ปุ๊กลุก พี่ปุ๊กลุกก็ว่า ไม่รู้เหมือนกัน จักเสียไปไส บอกว่ามื้อนี้แสดงอยู่หั้นอยู่นี่สิมาหาเด้อ คันฝนบ่ตก ก็บ่เห็นมา จักสิมาหรือบ่มา เพิ่นว่าจั่งซี้ ทักเฟซไปก็ทักเฟซไปก็บ่เห็นตอบคือกัน ติดต่อทางใดก็บ่ได้ เพิ่นว่ามึงอย่าสั่น อย่าสนาใหญ่บ่ อย่าสะยิงหลายประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตอบเฟซตอบแชตแหน่ หลายๆคนก็เป็นห่วงว่าเสียไปไส คือบ่ติดต่อมา ติดต่อก็บ่ได้ แต่ก็มีแว่วๆมาว่าช่วงที่เพิ่นลางาน เพิ่น อ่า ลางานไปดูแลคนในครอบครัวบ่ เพราะว่าคนในครอบครัวเพิ่นน่ะไม่สบาย หรือว่าตอนนี้ที่หายไปกำลังไปทำหน้าที่คนในครอบครัวที่ดีไปดูแลคนในครอบครัวที่กำลังป่วยอยู่บ่ แต่คันเป็นแบบนั้นอีหลีก็คือบ่ออกมาอธิบายให้ชาวเน็ตได้รู้หรือว่าโพสต์ Facebook สักนิดนึงก็ได้โพสต์แฟนเพจก็ได้ว่าเสียไปไสไปเฮ็ดหยังอยู่เพื่อที่จะให้ทุกคนสบายใจแต่นี่ไม่สามารถติดต่อได้เลยทางผู้บริหารนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่สามารถตอบได้คือกันแต่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นให้โอกาสเพิ่นบอกว่ายังให้โอกาสอยู่ในตอนนี้แต่ถ้าหมดโอกาสตอนนี้ไปก็บ่ฮู้คือกันว่าสิได้กลับมาแสดงอีกบ่เพราะว่าตอนนี้ก็รอคำตอบว่าหายไปไหนทางผู้บริหารก็ไม่สามารถออกมาชี้แจงแล้วก็ให้เหตุผลที่ชัดเจนต่อชาวเน็ตได้ว่ายายเวอร์เสียไปไสค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเนยมานั่งเว้าอยู่นี่ก็บ่สามารถชี้แจงได้ว่าเสียไปไสแต่คันมองในแง่ดีอาจจะมองว่าเพิ่นอาจจะไปทำหน้าที่ของเพิ่นอยู่ก็เป็นได้ค่ะพี่น้องอันนี้เราก็รอติดตามกันต่อไปค่ะว่าสรุปแล้วยายเวอร์หายไปไหนค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ปิดฤดูกาลแล้วเป็นหยังคือบ่ทนให้ปิดก่อนน่ะนะหลายๆคนก็สงสัยตรงนี้คันสิลงอีหลีก็บ่มีไผว่าค่ะพี่น้องแต่ก็งานอีก ยี่สิบสามสิบ งานข้างหน้าเนี่ยก่อนสิจบเนี่ยแต่มื้อนี้วันที่หกมิถุนาจนฮอดมื้อจบฤดูกาลเนี่ยเดือนกรกฎาเนี่ยอีกประมาณเดือนนึงงานอาจจะบ่ถึงสามสิบงานด้วยซ้ำเป็นหยังคือบ่มาออนทัวร์ไปนำกันก่อนคือบ่มาเดินสายหมอลำไปนำกันก่อนจังคอยลงฤดูกาลหน้าเพิ่นเอาคนอื่นมาแทนก็ได้คันว่าสิลงอีหลีแต่ตอนนี้คำว่ายายเวอร์เนาะอาจจะเอิ้นง่ายๆเลยค่ะพี่น้องเว้าง่ายๆเลยอาจจะเป็นตัวหลักในการแสดงตลกเลยก็ได้เห็นเพิ่นที่สาวเนยเคยไปเบิ่งมาหลายๆเทื่อเนาะเพิ่นอาจจะเป็นแบบศิลปินนักแสดงตัวหลักของตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงคันเพิ่นเสียไปมันก็มีคนมาแทนอยู่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าอาจจะยุ่งยากหน่อยเพราะว่ามันกลางฤดูกาลเนาะนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็ขอฝากนะคะชาวเน็ตผู้ใดที่ฮู้จักพอฮู้ว่ายายเวอร์เสียไปไสนะคะในห้าหกมื้อที่ผ่านมาเป็นหยังคือลางานแค่สองมื้อเป็นหยังคือเสียไปหลายมื้อแท้ติดต่อก็บ่ได้นั่นล่ะค่ะสามารถคอมเมนต์ลงได้ค่ะเพราะว่าสาวเนยก็อยากทราบคือกันเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีอุปสรรคและก็ดราม่าหลายแห่งพี่น้องเป็นกำลังใจให้บอสโจยมนินทร์เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องในคลิปหน้าบ๊ายบาย